วันนี้เราจะมาคุยกันว่าในตู้ 3.3 เปิดตัวไหนดี คืออันนี้เป็น EP 4 ของซีรีส์แล้วนะ เดี๋ยวไล่ให้ฟังก่อน ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็น Hyacine กับ The Herta แล้วครึ่งที่2เนี่ยจะเป็น Cipher กับ Aglaea นี่ถือว่าเป็น patch ที่มีครบเลยนะ DPS ตัว heal sup DPS debuff มาครบเลย 4 แบบ แต่จริงๆถ้าคนที่ดูคลิปมาเขาคงจะรู้แหละว่าถ้าให้แนะนำจริงๆควรจะเป็นตัวไหนนะ แต่ว่าก็ลองไปประเมินตามดีตัวเองเพิ่มเติมด้วยแล้วกันว่าควรจะเปิดตัวไหนมากกว่ากัน ถ้าจะเปิดแต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณจะได้เก็บตังค์ไว้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับสำหรับตัวแรกก็คือ Hyacine ซึ่งก็แนะนำที่สุดแล้วแหละ เป็นตัวเปิดเหอะ เพราะว่าเปิด 1 ได้ถึง2จริงๆ ตัวอื่นก็ได้ถึง 2 เหมือนกันนะจริงๆเหตุผลหลักก็คือมันเป็นตัว heal ที่ปลอดภัยมาก เพราะว่ามันเพิ่ม max เลือด แล้วก็สามารถ heal นอก turn ซึ่งไอ heal นอก turn เนี่ยก็คือสามารถ heal ได้ถึงแม้ว่าจะเป็น turn มอน หรือว่าเป็น turn เราก็ตาม คือใครในสนาม action heal หมด แล้วก็สามารถไปให้ทุกตี้จริง ๆ มี damage แถมด้วยนะคุณ เอาเรื่อง mechanic คร่าวๆก่อนเอาละเอียดกดที่กราฟมุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับหรือกดที่ลิงก์ description ก็ได้ครับหลักๆคือกด skill จะ heal พร้อมกับเรียกม้าอ้วงเข้ามาในสนาม ก็คือผู้ความทรงจำของตัวละคร Hyacine เอง โดยวิธีการ heal คือม้าอ้วงจะกินเลือดตัวเองไปเพื่อไป heal เพื่อนครับซึ่ง turn ใครก็ได้ ขอแค่มีใครเลือดลด ซึ่งถ้าถึง turn มอนแล้วมันทำให้เราเลือดไม่ลดไม่ heal นะคุณ แต่ถ้าเลือดลดปุ๊บม้าจะ auto heal ให้ แล้วก็ heal ทั้งทีมซ้ำให้อีกหนึ่งรอบด้วย ส่วนตัวถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะเรียกม้าอ้วงเหมือนเดิมคือคุณต้องเข้าใจว่าม้ามันก็ตายได้นะ heal เพื่อนจนตายยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าฮิวจนเหลือเลือดน้อยและโดนมอนซ้ำอะไรเงี้ยมีภาพให้เห็นอยู่ในซิมนะนอกจากนี้ก็คือจะมีการ summon ขึ้นมาใหม่ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ heal ทั้งทีมแล้วก็ล้าง debuff ให้ด้วย แต่ว่าล้างแค่ตัวละ1 debuff นะครับล้างทุกตัว แล้วก็จะสามารถติดสถานะพิเศษที่เรียกว่าฟ้าหลังฝน อันนี้อยู่ 3 turn คิด turn ของ Hyacine เอง ดูจากจุดที่ตรงตัวละคร Hyacine ได้เลย ง่ายๆสถานะนี้มีแล้วปลอดภัยโคตรๆ max เลือดทุกคนบวก 30%กับบวกอีก 600 หน่วยครับเท่ากับว่าต่อให้ไม่ให้ตัวสเกลเลือด และเป็นตัว4ดาว ถ้าบวกมาเต็มๆโอกาสโดนทีเดียวตายถือว่ายากมาก เลยถือว่าปลอดภัยมากๆแล้ว คือมันเหมือนคุณมีเกราะเลยอะแค่มันเปลี่ยนเป็น max เลือดแท้ๆแค่นั้นเองคุณ ซึ่งเกราะ heal ไม่ได้ แต่เลือด heal ได้ครับเป็นครับ ส่วน mechanic เนี่ยก็คือตัวม้าอ้วงเนี่ยมันไม่มี speed มันล็อก action ไว้เลย speed มันอยู่ที่0ครับเงื่อนไขที่ทำให้ตัวม้าอ้วงสามารถ active ได้ก็คือเรื่อง heal เมื่อกี้ที่เราพูดไปกับเงื่อนไขที่ 2 ก็คือเมื่อเรามีฟ้าหลังฝนก็คือท่าไม้ตายครับโดยตัว Hyacine เนี่ยต้องปล่อย skill สักอย่างจะโจมตีปกติ skill ต่อสู้ท่าไม้ตายได้หมดเลย แค่นี้ม้าอ้วงก็จะ active วิธีการ active เนี่ยคือจะออกมาทำ damage โดยคิด damage จาก 20% ของ heal สะสมตั้งแต่เริ่มต่อสู้มา ยิ่ง heal เยอะก็ยิ่งทำ damage แรง และพอปล่อยแล้วไอ้ค่าสะสมที่มีเนี่ยจะโดนตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะฮิวซ้ำอีกทีด้วย ส่วนความแรง บอกเลยว่าแรงครับ เพราะว่ามันมี buff บวกโบนัสความเสียหาย 80%ซ้อน 3 stack เท่ากับ 40% แถมการันตี cri ให้ด้วยทุกอย่างอยู่ที่ trace มันเลยแรงมาก แต่ว่ามันไม่ได้แรงได้ตลอดเวลาคือคุณต้องฮิวสะสมมาไง แล้วก็เป็นตัวที่สเกลเลือดแต่ stat requirement คือ speed ที่อยากได้ 200 บวกแม่งเร็วกว่า Cipher อีกเพราะถ้าเกิดว่าทำถึง 200 แล้วเนี่ย ตัว Hyacine กับม้าอ้วงจะได้ max HP อีก 20%อันนี้ทำไม่ยากนะครับ ถ้าใส่ Light Cone ประจำตัวบวกกับใส่รองเท้า speed ก็คือเซตที่ผมแนะนำมานะ มาถึงมี 188 แล้วคุณขาดแค่ 6 sup ก็ 200 แล้ว ถ้าใส่ Light Cone ในร้าน Herta Shop ขาด 5 บวกรองเท้า speed เนี่ยแล้วก็ใส่เซตเหมือนเมื่อกี้เลย เราจะขาด 9 sub stat ถึงจะถึง 200 นะ สู้ๆส่วนตัว Light Cone แนะนำแค่ 2 อันนะครับ แนะนำแค่ประจำตัวกับ Herta Shop ที่แลกจาก Simulate Universe นั่นแหละ เพราะว่ามันบวก speed นะ ส่วน Relic ก็เซตใหม่เลยครับ Warrior Goddess of Sun and Thunder ครับ ง่ายๆ แค่นี้ ส่วนเซตประดับ 2 ชิ้นก็คือ Giant Tree ถ้าอยากจะอัปเกรดปกติแล้วจะให้ Light Cone ก่อน E1 ครับ เพราะว่ามัน Universal มากกว่า แต่ถ้าคุณล็อกตี้ไปตี้ที่สเกลเลือด เช่น Catalyst Mydei หรือสมมติว่าเบสมันอัปเกรดมาแล้วเก่งมากๆนะ ซึ่งจริงๆน้องก็อัปเกรดเบสอยู่แล้วด้วยนะ พอ Light Cone มันลดเลือดได้กรณีแบบนี้ถ้าคุณล็อกตี้แล้ว E1 จะดีกว่า Light Cone นะครับ แต่มันแพงกว่านะคุณ ส่วนถ้าอวยไป E2 ได้เลยครับ speed 30%ทั้งตี้แม่งเท่ากับรองเท้า speed ทั้งตี้ครับคุณ ต่อไปคือ The Herta ทุกวันนี้นี่คือไปที่ไหนก็เจอแต่ The Herta ท่าน Herta จงเจริญโคตรๆแม้แต่ผมตอนไปงานคอนเสิร์ตยังเอาอะคริลิกท่าน Herta มาเลยครับ สวยมากว่าจะไม่อวยแล้วแต่ก็ยังเป็นเปิดไม่นะอยู่ดีนะ ปัญหาเดิมๆครับมอนน้อยมอนเดี่ยวจะเล่นยากมากขึ้น เก็บ stack บนหัวมอนช้าด้วย พลังงานช้าเลยอยากจะได้ E1 มากๆ ปัญหาหลักๆที่เจอในหลาย ID คือถ้าคนไม่มี skill point เล่น เพราะว่าคุณไม่ได้เปิด Light Cone ประจำตัวเนี่ย มันเลยลำบากครับ ก็เลยกลายเป็นเปิดไม่นะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณงบถึง Light Cone เนี่ย แล้วมีอนักซ่ามีทิบบี้แบบครบ triple Happy Meal ด้วยนะ ผมบอกเลยโหดชิบหาย E1 ไม่จำเป็นและคือ ID ที่คุณมีทิบบี้บวกอนักซ่าคือต้องเปิด The Herta ไม่งั้นคือคุณบาป มันกลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เปิดเหอะทันที ลาก่อนทุกปัญหา คุ้มกว่าคุณเปิด E1 ให้ The Herta นะครับ อันนี้แค่คร่าวๆนะครับ ถ้าคุณอยากได้ละเอียดกดที่กราฟมุมขวาบนตรงนี้ได้เลยสำหรับ The Herta ส่วน mechanic คร่าวๆนะ การโจมตีเนี่ยจะตี 5 เป้า เริ่มจากเป้ากลางแล้วกระจายออกไป 2 รอบเป็น 5 เป้าครับ ก็คือกลางกระจายไปซ้ายขวา แล้วซ้ายขวาก็กระจายต่อไปอีกทีหนึ่งนะ โดยทุกครั้งที่ตีโดน monster จะแปะ debuff ตัวละ1 stack ที่หัวมอน และถ้าเกิดว่าคนตีเป็นผ่านปัญญาจะแปะ stack เยอะเพิ่มอีก 2 สูงสุดจะอยู่ที่ 42 stack นะครับ ส่วนตัวถ้าไม่ตายเนี่ยพอกดปุ๊บจะเร่ง action The Herta ขึ้นมาเลยนั่นหมายความว่าคุณกดปุ๊บมันเร่งมา action bar เก่าที่มันค้างอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะกลับไปจุดเริ่มต้นมันเลยนะ ตาม speed ที่เรามีก็อาจจะมีเรื่องความคุ้มค่าในการกดในแต่ละช่วงด้วย ต้องใช้ความฉลาดนิดหนึ่งเพราะว่าเจ๊แกเป็นเอ็มเรเดอร์ปัญญานะส่วนตัวถ้าไม่ตายมันแรงนะคุณ เพราะว่าตัว stack บนหัวมอนเนี่ย Herta จะได้ buff ให้ตัวเอง1 stack ด้วยครับ ซึ่งมันสะสมไว้ที่ 99 คุณไม่ต้องสนใจ stack ที่มอนมีเกินเอาเป็นว่าบนหัว The Herta มันก็มีได้ 99 นะแล้วแต่ละ stack เพิ่มโบนัสความเสียหายท่าไม้ตายได้ 1%ก็คือ 99%แล้วพอเรากดท่าไม้ตายไปแล้ว skill เราจะกลายเป็น skill แบบเสริมพลังซึ่งมันจะแรงจากปกติแล้วก็จะเริ่มจากเป้ากลางกระจายไปข้างๆเหมือนเดิมแรงขึ้นได้ตามพรสวรรค์แล้วก็ตามจำนวน stack บนหัวมอนไอ้จำนวน stack นี่แหละครับที่ทำให้ตัวละครมันกลายเป็นตัวละครเปิดไหมนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีอะไรพร้อมขนาดนั้นแต่พร้อมแล้วบ้าเลยนะคุณโหดชิบหายเลยนะเคลียร์ทุก content สบายจัดยกเว้นมอนต้านน้ำแข็งมันจะมีฝืดๆเพราะว่า1 stack จะให้ตัวคูณ damage skill 4% ที่เป้าหลักส่วนเป้ารองข้างๆที่กระจายออกไปเนี่ยจะได้แค่ตัวละ 2% ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองแล้วอย่าลืมว่าคุณแม่งมี stack ที่มอนได้42 stack ต่อตัวนะคุณถ้าคุณเก็บได้เต็มมานะแล้วก็จะมี test อีกเม็ดหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราเล็งใส่เป้าที่มี stack เต็มก็คือ42เนี่ยตอนใช้ skill เสริมพลังจะมีบวกโบนัสน้ำแข็งให้อีก 50% ฉะนั้นเล็งที่ตัว42ครับส่วนใครที่เห็นลุงเล่นแล้วไม่เต็ม42ไม่ต้องตกใจคนที่เล่นมีของครบมีตัวครบเขาไม่มาลงล่างมือกันหรอกคุณ ตามสภาพนั่นแหละส่วนเงื่อนไขในการเล่นตัวละครมีครับคือคุณต้องใส่ตัวละครปัญญาอีกหนึ่งตัวเพราะว่าพอคุณใส่ไปแล้วความแรงของ skill เสริมพลังมันนับตามจำนวน stack ใช่ไหมคุณต้องการตัวมาช่วยเร่งเพราะว่าปัญญาแปะเพิ่มเป็น2เท่ามันแปะ2 stack ไงซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณไม่สนใจไม่ได้นะ42นี่มันได้ 336% DMG เป้าหมายหลักแล้วก็เป้ารองก็ได้ 168% เลยนะอันนี้คือตัวคูณนะคุณไม่ใช่โบนัสความเสียหายนะแถมมันจะมี critical damage 80% ทั้งทีมจาก test The Herta ด้วยครับเวลาเพื่อนโจมตีนับขั้นต่ำ3เป้าเสมออีกแม้จะตีแค่เป้าเดียวก็ตามช่วยโคตรเยอะแถมจะมีเรื่องพลังงานอีกที่เวลาตี1เป้าจะได้3พลังงานก็คือจะกลายเป็น9พลังงานเพราะว่ามันการันตี3เป้าไงคุณต่อให้เป็นเป้าเดียวส่วนแนวทางการปั้นนะครับเราจะ scale ATK เป็นหลักแล้วก็เป็นตัว DPS ที่ทำ cri ตามปกติเลยตัว Light Cone เนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่างไม่เยอะแม้แต่ผมเองก็ใส่ชิงชเวเหมือนกันแต่มึงจะมีปัญหาเรื่องแต้ม skill กูเจออยู่กูอึดอัดมากฉะนั้นเปอร์เซ็นต์จริงๆสูงกว่านี้แน่นอนคุณเพราะว่าคุณจ่าย skill ทิ้งขว้างได้กับจ่ายทิ้งขว้างไม่ได้นะส่วนตัวเซต4ชิ้นนะครับตัว Poet of Morning Collapse เนี่ยที่บวก cri 32ถ้า speed ต่ำ95เนี่ยใช้ได้นะแต่เงื่อนไขคือคุณห้ามอัพ trace ที่บวก speed ครับและ relic ห้ามมี speed ติดเลยกูว่ายากช่างมันเถอะถ้าเอาง่ายคุณใส่สกอร่าครับเพราะคุณจะเห็นเปอร์เซ็นต์ว่าแม่งไม่ได้ต่างกันเยอะแยะเลยช่างมันเถอะนะคุณนะส่วนประดับยังไงคุณถูกบังคับเล่น2ปัญญาครับอิซึโมะโคตรเทพถ้าไม่งั้นคุณก็มีลูทิเลนอารีนาที่ใช้ได้เหมือนกันหรือถ้าเล่นกับเจดคุณจะใส่ตัว frontline กามอดก็ได้นะ speed มันถึงง่ายการจัดตี้ขอแค่มีปัญญาบวก1ตัวใครก็ได้ครับเจดอนักซ่าเฮอร์ตาจิ๋วเซอร์วอลเอาตามทรัพยากรที่คุณมีเลย Happy Meal จริงๆคืออนักซ่าครับเพราะว่าแปะได้ทุกอย่างแล้วเบิ้ลซ้ำ2ทีด้วยมึงส่วนตัว sup ก็คือทิบบี้ Happy Meal เหมือนกันคือ The Herta เนี่ยถือเป็นตัวละครที่เป็นเกมไม่ปกติของหมีเพราะตัวนี้แม่ง triple meal ไม่หลังๆแม่ง triple meal หลายตัวแล้วแต่ถามว่าไม่มีเล่นได้ไหมจริงๆคุณใส่ IMC โรบินหลวนเหมยหรือว่าคุณจะไปใส่ซันเดย์โบเนียสปาร์เคิลได้หมดนะโบเนียระวัง skill point ด้วยถ้าคุณไม่มี Light Cone ประจำตัวผมบอกเลยนะอึดอัดชิบหายหรือว่าคุณจะไปใช้พวกตัวที่มันเป็นตัวถูกๆเนี่ยก็ยังมีนะกาลาเกอร์เซอร์วอลเฮอร์ต้า IMC เพล่าพวกนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับแต่ว่า content ก็ต้องเหมาะกับตัวละครนะมันจะฝืนไม่ค่อยได้เพราะว่าคุณใช้ตัวฟรีไงส่วนถ้าอยากอัปเกรดครับไหลไป E2 ก่อนเลยครับ E1 แก้ปัญหามอนน้อยและมอนเดี่ยวได้ดีแล้วส่วนถ้าถามว่าโอเคคุณไปไม่ถึง E2 ล่ะคุณเอา Light Cone ก่อนครับต่อไปคือ Cipher น้องแมวขโมยของเราที่แบกโลกาเอาไว้เป็นตัว Light Cone เปิดเถอะส่วนตัวละครเป็นเปิดไม่นะนะครับใช่ครับคือ spoil คลิปที่กำลังจะออกต่อไปเลยครับคือตัวมันเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งแค่มันไม่เวอร์ครับแล้วก็ความจำเป็นมันแล้วแต่คนจริงๆคุณมันเก่งตามทีมอะเพราะว่ามันมีเรื่องของ damage สะสมไงและ damage สะสมแม่งเสือกล็อก true damage แล้วก็ล็อก damage ทะลุเลือดมอนถ้าไม่ล็อก2ข้อนี้เปิดเหอะแน่ๆตัว mechanic คร่าวๆของตัวละครเนาะถ้าเอาละเอียดกดที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยนะครับตอนนี้มันจะเป็นคลิป Creator Experience Server ก่อนนะครับส่วนในคลิปที่เป็นคลิปตัวละครจริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ให้ทีหลังรอคลิปมันออกก่อนคุณตอนนี้มันยังปล่อยไม่ได้ยังทำไม่เสร็จหลักๆคือตัว skill เนี่ยมันแปะ debuff ได้ 10% ใส่มอนแล้วก็ buff ATK 30% ให้ตัวเอง2 turn ตัวบอลสวรรค์เนี่ยก็จะมี debuff ที่มันคล้ายๆกับของโทปัสแต่ว่านี่จะชื่อว่าลูกค้าประจำโดยเรื่องของการล็อกเป้าเนี่ยจะไว้ใจได้มากขึ้นละกันเพราะว่ามันจะไปล็อกเป้าที่ max HP นะไม่ใช่จำนวนเลือดที่เหลือนะคุณแล้วก็ล็อกแค่เป้าเดียวเหมือนกันส่วนในตอนนี้การทำงานคือมันจะย้ายไปสะสม damage เลยทำให้เราสามารถจ่ายท่าไม้ตายแรงๆได้นั่นแหละส่วนเรื่องการสะสมจะสะสมที่ 12% เดี๋ยวมันมีส่วนอื่นช่วยคุณใจเย็นและอย่าลืมแม่งไม่นับ true damage และที่ทะลุเลือดมอนแม่งก็ไม่นับส่วนเรื่องการโจมตีต่อเนื่องที่จะตามไปโจมตีเนี่ยจะเข้าไปซัดใส่ monster ที่ติด debuff นะครับเวลาเพื่อนตีเกิดได้แค่ครั้งเดียว feel แบบ follow up ทั่วไปเลยคุณซึ่งจะ reset ได้ต้องรอเข้า turn ของน้องก่อนส่วนถ้าไม่ตายทำ damage quantum นิดหน่อยครับไอ้ส่วนที่แรงคือเอา damage สะสมมา 25% ใส่เป้ากลางที่เลือกแล้วอีก 75% จะหารกัน3เป้านั่นหมายความว่าตัวกลางโดน 50% ตัวซ้ายตัวขวาโดนตัวละ 25% ครับซึ่งถ้าเป็นบอสไม่มีตัวซ้ายตัวขวาเหลือแล้วเนี่ยนะโดนเต็มๆ 100% ครับไอ้ตรงนี้ยังเฉยๆไอ้ความ peak มันอยู่ที่ trace ที่ขอแค่มี Cipher อยู่โดนเปราะบาง 40% และล้างไม่ได้ไอ้เปราะบางนี่มันทุเรศนะคุณคือ monster เนี่ยเวลามันโดนพวกเปราะบางเนี่ยมันโดน damage เท่านั้นเต็มๆเลยนะซึ่งไอ้เปราะบางเนี่ยมันโหดมากนะคุณ 40% เท่ากับว่ามอนมันโดน damage 40% เพิ่มขึ้นเลยนะมันไม่เหมือน defense ที่มันจะต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นเพราะ defense เนี่ยมันจะไม่ให้ 40 แล้วโดน damage แรงขึ้น 40 ไงแต่ defense ที่ 100 มันโดนแรงขึ้น 110% อะไรประมาณนั้นส่วน trace อื่นๆเนี่ยไม่ peak นะแต่ว่าจำเป็นมันก็จะมีอันนี้ที่ทำให้ศัตรูตัวอื่นที่ไม่ติด debuff ลูกค้าประจำก็สามารถสะสมได้ที่ 8% นะอันนี้ช่วยเยอะมากๆนะคุณแล้วก็ follow up ของน้องเองจะบวก critical damage 100หมายความว่าคุณอยากได้ crit rate เยอะๆนะแต่บวกแค่ follow up แล้วก็มีแค่ hit follow up hit เดียว hit นั้นจริงๆคุณอีกอันหนึ่งคือถ้า speed เราถึง 170 ไอ้เรื่องการบันทึกเนี่ยจะทำได้ที่ 100% เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆคือเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวครับแล้วก็บวก crit rate อีก 50% บอกเลยนะต้องถึง 170 คุณไฟบังคับส่วนแนวทางการปั้นบอกเลยครับเป็น Light Cone ประจำตัวดีมากและทำ speed ง่ายคือมันคือ resolution ที่โดน power creep มานั่นเองแล้วก็สามารถโยกให้ลบล้างตัวอื่นได้ส่วนอื่นๆที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คิด damage ส่วนตัวไม่ได้คิดของเพื่อนยังไงผมก็เชียร์ resolution มากกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ดูเอาตามนี้ได้เลยนะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันนับ damage สะสมด้วยไม่ได้เอาแค่ personal damage คุณส่วน relic ถ้าไม่มีประจำตัวการใส่ยำ2 speed เพื่อเอา speed 170 สำคัญกว่านะครับเราไม่ใช่ DPS หลักไม่ต้องเน้นมากก็ได้ แต่ต้องสะสมเพิ่มเติมให้ได้ครับถ้าอยากเอา damage ด้วยเซตดำน้ำดีสุดได้ทุกกรณีครับส่วนเซตควอนตัมเก่ามอนแพ้ควอนตัมแล้วก็ยังสู้ดำน้ำไม่ได้นะเซต follow attack มันเหมือนจะ work แต่มันไม่ work นะคุณเพราะว่ามันมีแค่ฮิตนั้นฮิตเดียวครับสกอร่ากับวินโซลิงวาโลลอสอย่าหาทำครับมันใช้ได้แต่ว่าเทียบกับข้างบนมันไม่ work ซึ่งดำน้ำคุณน่าจะมีกันอยู่แล้วแหละต่อไปคือเซต2ก็คือจักรวาลประดับดูแลไดนาสตี้เหมาะมากกับทีม follow up attack มันทำให้เร่ง stack เต็มได้ไวครับถ้าไม่งั้นก็ใส่อิซึโมะก็ได้ถ้าเล่นกับ Acheron นะแต่ว่า Acheron มันก็มีข้อดีข้อเสียในการเล่นนั่นแหละเฟอร์เมนต์มันใส่ได้เพราะว่าไงเราก็ทำ speed 170 บวกอยู่แล้วนะครับก็ universal คุยมาใช้ได้หรือจะใส่ลูชาค่าเอา buff พลังงาน 5% ที่ตัวเองแล้วก็ buff ATK ให้เพื่อน 12%ให้ main DPS ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันเรื่องทีมเนี่ยไม่ได้ใส่ไว้ให้นะมันเป็นตัวยืดหยุ่นที่ไปได้หลายทีมถ้าอยากได้ละเอียดเดี๋ยวคุณรอคลิปเปิดไม่นะตัวละครออกก่อนนะครับตรงนั้นใส่ไว้ให้เยอะแล้วอันนี้มันคลิปสรุปนะส่วนการอัปเกรดนะครับไป E2 ก่อนเลยได้เปราะบางเพิ่มอีก 30% กลายเป็น 70 แล้วส่วนตัว Light Cone เนี่ยมันดีกว่า E1 อยู่แล้วนะครับ E1 มันได้ ATK 80% ก็จริงแต่ว่า Light Cone มันได้ทั้งตี้นะคุณอย่าลืมต่อไปคือเจ๊ทองยังคุณไปเปิดไม่นะนะครับเพราะว่าเจ๊หิวทองในรูปแบบตัวทองคือตัวเนี้ยทีมไม่ครบหรือไม่มี E1 โคตรลำบากใจครั้งคนรักเจ๊ต้องมีตัวทอง mechanic คร่าวๆนะครับถ้าอยากเอาละเอียดกดที่กราฟมุมขวาบนได้เลยทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะครับการจ่ายเทคนิคทำให้ตัว Aglaea เนี่ยสามารถมี summon มาได้เลยตั้งแต่ต้นซึ่งบังคับว่าต้องจ่ายและเจ๊ก็จะพุ่งไปฟันมอนเลยแล้วก็ได้พลังงาน30หน่วยของต้องใช้บังคับกดนะครับแล้วก็จะมีการแปะ debuff ถักทอช่องว่างใส่มอนแบบสุ่มให้ด้วยไอมอนที่ติด debuff อันนี้ก็เหมือนโดน mark หัวคุณจะโดน damage สายฟ้าเพิ่มมี1ฮิตคุณต้องใช้ mark นี้ตลอดแหละและ debuff อันเนี้ยมันคือ mark ที่จะให้หุ่นตัดชุดของเจไปฟาดมอนตัวนั้นครับส่วนอื่นเนี่ยจะเน้นไปที่ damage โจมตีปกตินะครับตัวนี้จะไม่เปลืองแต้ม skill แล้วก็จะสามารถใช้ skill เพื่อเรียกหุ่นตัดชุดแล้วก็เล่น action ได้เหมือนกันแต่จริงๆส่วนใหญ่ละตีปกติคุณมันได้พลังงานเท่ากันนะส่วนตัว mechanic ของท่าไม้ตายคือต้องใช้พลังงานที่ 350 เยอะชิบหายจะทำให้ตัวเองเข้าสู่สถานะพิเศษเปลี่ยนการโจมตีเป็น Joint Attack ก็คือตีคู่นะคุณแล้วก็นับถอยหลังเป็น100 Action Value เหมือนเดิมเลยเหมือนของ Firefly กับของโรบินเลยครับพอหมดเวลาแล้วหุ่นระเบิดต้องเรียกใหม่แต่ถ้าคุณมีท่าไม้ตายกดใหม่ก็สามารถเรียกขึ้นมาใหม่ได้เลยยังไงล่ะซึ่งในตรงนี้แหละทำให้มันวุ่นวายกับเรื่องการวนพลังงานการจัดตี้หรือว่ามีอีเดลอนหนึ่งช่วยมากๆเลยมาคุยเรื่องหุ่นตัดชุดกันบ้างมันจะมีเรื่อง stack speed ครับเอาแบบไม่ง่ายไม่งงแล้วกันเนาะตัวหุ่นเนี่ยมันอิง stat มาจาก Aglaea ทุกอย่างเลยยกเว้นแค่ speed กับเลือดซึ่งโดยปกติแล้วนะครับหุ่นจะช้ามากๆเพราะว่า speed เนี่ยมันเท่ากับ 35% รวมของตัว Aglaea หุ่นตีทีนึงมันจะได้ stack มาครับซึ่ง stack มันจะบวก speed 55 หน่วยแล้วมันสะสมไปที่ 6 ก็เท่ากับมันได้ 330 หน่วยแล้วก็จะมี buff ulti จากตัว Aglaea ที่ชื่อว่าท่วงท่าอันสูงส่งด้วยที่ได้ความเร็ว 15% ต่อ1 stack ของหุ่นอันนี้บวก Aglaea แล้วนะเท่ากับ Aglaea ได้อีก 90% มันเลยแว้นทั้งคู่ครับแล้วไอ้เรื่องการ joint attack เนี่ยพอเรากดท่าไม้ตายแล้วการตีปกติของ Aglaea จะเป็น joint attack เสมอแล้วมันก็สามารถเพิ่ม stack ได้ด้วยมันก็เลยซีเรียสว่าถ้าเป็นไปได้แล้วควรจะกดท่าไม้ตายก่อนที่ท่าไม้ตายจะหมดเพื่อที่ stack ตรงนี้มันจะไม่ดีคุณมันจะแบบต่อเนื่องชุดใหญ่ไฟกระพริบแม่งเลยแพงส่วนตัว Light Cone นะครับตัวนี้ค่อนข้างอยากได้ประจำตัวมากๆเพราะเรื่องของ base speed ครับย้ำนะคุณ Base Speed 12 หน่วยครับ เพราะอย่าลืมเรามี buff เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว การได้ base speed แม่งเวอร์มาก แล้วก็จะมี buff เรื่อง critical damage 9% damage โจมตีปกติ 9%ต่อ 1 stack ด้วย ซึ่งมันซ้อนได้ที่ 6 stack นะครับ full buff เท่ากับโกงชิบหาย crit damage 54%แล้วก็ damage โจมตีปกติ 54%ครับ ต่อไปคือตัว Light Cone BP ที่เป็นรูปฝอยเซียวครับ อันนี้มันจะแรงรองลงมานะ S1 มันอยู่ที่ 84.92%ครับ S5 ยากครับ รอบละอัน หรือคุณจะไปใช้หลวดเหมยก็ได้ คุณก็ดูตามที่มีแล้วกันครับ อันไหนใช้ได้ก็ใช้ คือตัวนี้ผมบอกเลยเจ๊ทองแพงจริง Light Cone เอยตัวเพื่อนเอยหรือจะไปเลือก E1 แพงทุกทางครับ ต่อไปคือ Relic Relic เนี่ยใส่เซตฮีโร่ไปได้เลยครับ เพราะว่าให้ทั้ง ATK Speed แล้วก็ Critical Damage ครับ เพราะว่ามันห่างกับเซตเก่าแล้วก็เซตยำค่อนข้างเยอะครับ แนะนำก็เป็นเซตนี้ไปเลย ไม่งั้นก็ไปใส่ยำได้เลยครับ โบนัสไฟฟ้า speed ATK โบนัสหรือว่าดำน้ำเลือกอะไรคุณ ส่วนจักรวาลประดับเนี่ยสามเซตแทบไม่ต่างกันเลยครับ เอาที่คุณมีเลยครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขนะ The One Dross เนี่ยคุณต้องมีผู้ความทรงจำจะได้ Critical Damage Lieutenant Arena ก็ดี ถ้าเกิดว่าคุณทำ cri ได้ถึง 70%หรือคุณจะใส่ตัว Ferment Frontline ก็ได้ เพราะว่ามันเติม DMG ให้คุณ ยังไง speed คุณถึง 160 อยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวลตัวนี้แวนมาก ส่วนจัดตี้ E0 นี่คือจับมือเลยนะ ล็อกเลยนะซันเดย์บวกหัวหัว อีกตัวหนึ่งคือ IMC หรือโรบินเพราะต้องมาดึง turn เพื่อมาเอาพลังงานครับ ถ้ามี E1 ปุ๊บจบครับ ถอดได้หมดเลย หมดปัญหาเรื่องพลังงานแล้ว ส่วนการเรียง speed กับซันเดย์เนี่ยมันมีหลายท่าหลายแบบมากเลยนะอันนี้เช่นอะอย่างรูลีที่ทำไว้เนี่ย7บวกครับหมายความว่าปวดหัวจัดๆส่วนผมเดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งตอนที่ตู้เข้าเราสัญญากันไว้เรื่อง speed แยกเดี๋ยวทำมาให้ครับถ้าอยากอัปเกรด E1 แล้วก็ไป Light Cone ต่อ E2 ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ E2 จะเก่งมากถ้าคุณมี Sunday E1 มาช่วยดึงทะลวง diff แบบทะลวง ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยจะมีเปิดเหแค่ Hyacine ตัวเดียวอีก 3 ตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวทางเลือกแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ดีคนละแบบตัวที่ผมไม่แนะนำจริงๆเนี่ยจะมีแค่ไกลอาเพราะว่าถ้าทีมไม่ครบคือออกแนวง่อยเลยคุณ แต่ถ้าครบเนี่ยเล่นมันมากแต่ถามว่ามันแบบ oh my god เลยบ้ามันก็ไม่ขนาดนั้นคุณ แต่ว่าถ้าคุณจ่ายเพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะขนาดนั้นแหละแต่แบบถ้าจะจ่ายขนาดนั้นผมเชียร์ The Herta มากกว่าวะสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ